สบายดี สบายดีทุกจ้าลูกหลานแม่ สบายดีป้าลุงเอ
สบายดีไหมลูก
อสบายดีตู้
สบายดีใช่นะ
อ่านี่ก็ ใช้ลูกหละใช้ใช้
อืม
หูเพิ่นมาเฮ็ดหยังลูกอะนะเพิ่นมาเฮ็ดหยังเฮือนน่ะนะเอ้ย เด้อสบายดีป้าลุงบัดสุสุคนเด้อยินดีต้อนรับซองแม่น้องน้ำผิงเนาะโดยมื้อนี้ทั้งน้องน้ำผิงเพิ่นก็ยืนเบิ่ง ทางสร้างเพิ่นมาล้างแอร์ให
เฮ้ย้เฮ้ย
ถอยมาลูกหล่ะหมดน่ะถอยมาลูกหล่ะถอยมาถอยมาอุ้ยอุ้ยย่านเลยลูก
ยังหมดเลยเลยหมดเลยเลยเลย
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยทำหน้าตาเห็นย่านมึงแน่มึงแน่มึงแน่แม่ เห็นใช้ลูกใช้เห็นกอดเลิกอีกเว้ยช่างเลย ใช้บอกไม่ตู้ลูกหันลูกบอกไม่ตู้ใช้ ใช้บอกตู้ลูก
ใช้นางใช้ใช้
ใช้ เฮ้ย
ใช้
เฮ้ย เฮ้ยหมูเลยใช่ลูกใช่หมูเลย หมู อ๋อหมูน่ะ ลูกพิงเห็นว่าหมูน่ะลูก หมูไม่ตู้แล้วนี่ไม่ตู้ไล่บ่นี่ อ๋อหมูมันน่ะงวนในบ้านมาจากอันนี้ เห็นบ่ลูกพิง เห็นบ่ลูกใช่หมูได้ใช่หมูได้ ใส่ หมู รถ เพิ่นมาล่างแอร์ให้น้องน้ำพิงแอร์น้ำพิงบ่เย็น ใช้ใช้หมูเด้ ใช้ ใช้ใช้หมูเด้ ใช้แม่พอตู้โทรหาไม่ตู้แล้ว ใช้
อืม
ใช้ใช้ใช้ ใช้ใช้หมูเลยลูกใช้หมูเลย
เออ บ่เห็นจ้ามันไปตกตารางหมดแล้วบ่เห็นมันแผ่นได้ดุดมาเห็นอยู่ทั้งห้องผมก็เอ็มมาไปเจ้า
อื ม ใช้ใช้
เรื่องอยู่เลย
ใช้
เออ
ใช้หมูแล้วบอกไม่ตู้ลูก ไปเรียกงัวไปลูกไป
อ๋อแม่แล้วจ้ะ
ใช้ ประตูโทรมาถามยาบ่
เนี่ยผมเห็นทั้งห้องหาเห็นเศร้านี่
ประตูโทรมาถามยาไม่ตู้บ่เห็นเหรอ
เรียกว่าจะไปเอาตรงกล้วยตรงแก้วหลุดเอาอะไรอยู่บ้านมึงห้องบดีที่ห้อง
เฮ้ย โอ้ ใช้ใช้ลูกละใช้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดยานะเพิ่นเฮ็ดยานะน่ะเพิ่นล้างแอร์มึงดูนะ เนาะ เฮ้ย สิบสิบสี่ก็สิบสี่สิบห้าคุยกันเอาคุยฮื้อบ่ซะน้อยแล้วอ่ะ
ฮะ มีสัญญาณ
ฮะไม่ตู้หนีแล้วพี่ไม่ลากันจะไปน้ำ
เออยินแล้ว
ไม่ตู้กำลังสิคุยกับผู้บ่าวเลยลูก
ยังนาง โอ้ยโอ้
ไม่ตู้คุยกับผู้บ่าวเลยพี่ไงนะ
ชุกไปรถมึงแน่ ไปไปเพิ่นว่าพิง
เออ ให้ลูกให้ใช้หมูได้บ่หมูนะบ่มีตู้ด้วยหมูนะ
ยังไม่ได้ออกเพิ่นยังนั่งเอพิงอยู่นั่งเอแล้วเพิ่นสิออก
เออให้ลูกน่ะหมูโอ้หมูหลายให้นี่ หมู หมดขึ้นฝนตกแล้วหมดขึ้น
เอา
นัง
นั่งด้วยเนาะ
หน้าตาไม่พี่น้องเอ้ย น่ะน่ะน่ะไปตู้เราเด็กหมูบ่น่ะ
มันว่าวเนาะกันนะมันอ้ำมา
อะไรน้อยไปเด็กหมูซอยบ่
เออเรื่องงูเด้อ
ห่านไปบ่ลูกไปบ่
ไปแล้ว
ไปบ่ไปน้องไปตู้บ่
ไปว่าเรื่องงูว่ะ
เห็นแล้วเห็นน้ำห้องพุ่นเออ
เห็นบ่ ไปเด็กหมู
ไปไปเลี้ยงงูป่ะ
ไปบ่ลูกบ่ไปเบิ่งบ่ ไป
เลี้ยงงู
เอา
งัวจะบ่ป่ะ
ตองกล้วยเฮือนอันนั้นเอาตองกล้วยเฮือนอัน
เอ อ
ถ้าผูกมากเลยจอยมันเจ็บท้องเจ็บท้องงู
บ่ลังเข่า
งัวงัวจอยเจ็บท้อง
มือนี่แล้ว
อ่
มันเจ็บท้อง
มือนี่
า
มันจอย
งัวก็เจ็บท้องจักโตงัวจ้ะน่ะ
ไปย่างไปย่างมาเก็บ
งูหาตัวนี่
งัวหาโตพายุนบ่หลายเนาะหากินน้ำทางไป
ขายบ่เลย
อืม
ขายบ่หกตัวเจ็ดตัวเลย เออ
เออบ่แม่นป้าได้ลูกตู้
ยัง
เพิ่นว่าป้าเพิ่นป้าป้าเพิ่นว่า
ป้าป้าป้าตู้อะ
ตู้เอิ้นตู้ดูลูก เอิ้นตู้ลูก
ตู้
ไป ใช้ใช้บอกมีตู้ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะ เฮ็ดหยังลูกเพิ่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะให้บอกมีตู้ดูสิบอกตู้ดู
ใช้ใช้บนเฮ็ดยังน่ะ ฮะ
สิบอกดู
ใช้ อ่าผู้
ให้ น้ำหมดน้ำหมดขึ้น
หมดครบจ้ะ
หมดดังดินซ้ำ
อืมน่ะตัวนี้ก็แต่งมนี่น่ะ
ใช้บอกมีตู้ดูลูกเพิ่นมาเฮ็ดหยังเฮือนผิงนะ หึ เฮ้ย เดินไปเดินมา เออ
คนอยู่ที่ขั้นเจ็บ
ไปเรียกงวนไปตู้ไป
คนอยู่ขั้นเจ็บครับ
เออปล่อยนี่กันไม่แต่แล่นออกจากนอกเฮือน ป้าป้า ใช้ลูกใช้ ทำไมหายมา มีบก อืม พี่จ้ากัน เอางาม
เพื่อไปหอดหน้ากว่ากินแล้วถูก
ขอบใจ เออ ขอบใจ ไปกินได้อย่างมันกัดปากเลยลูก <laughs> ฮะ ไปให้มีตู้อ่ะนะไม่ขนมมานะไม่ขนมตู้กินบ่เป็น ตู้กินเป็นแต่ผู้
กินผู้หลังได้กินใบไม้ยังกินบ่เป็น
เออเคี่ยวเคี่ยวใบผู้บ่ได้เนาะ
เออ ว่านะ
ใบไม้นี่มีตู้แล้วบ่เคี่ยวนี่ลูก หืม
เฮ้ย
ยังไปยังมาสลุงได้สลุงอู้ เฮ้ย โอ้ย รถไฟรถไฟไฟให้รับอีกว่าคือรถไฟมา
คือ
ไม่รับหรอกเนาะ
คือเลยรับ ไม่ตกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องเลยลูก
ไม่ตกแล้ว
ต้องเลยลูกล่ะตั้งเลย มาเด้อมาเด้อ เอาไปบายไปตู้ลูกไปบายไปตู้ลูกค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย บายลูกบ่ บ๊ายบาย
โอ้ย เอ้า ตีหน้าแม่บางแห้งเลยอันนี้ จะจะเบิ่งคนขี้ดื้อ เบิ่งคนขี้ดื้อนะป้าลุงเอ้ยคนดื้อนี่ป้าลุง
ไปเด้อไปป้าเด้อ ไปป้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปตู้ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บจุ๊บไปตู้ไว้
บ๊าย
โอ้ย
บาย
ป้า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 ไปไสไปไส
ผู้ดีเฮียนปะ
กำลังเฮียนว่า เอิ้นป้าป้าเอิ้นแม่ เอิ้นตู้ กำลังดื้อ กำลังดื้อ ใช้ตู้เลยใช้ตู้เลยตู้ไปป้าเลยเลย ตู้ไปป้าหล่าเลยค่ะคุณอะบ๊ายบายคุณอะบ๊ายบายตู้ลูกไป บ๊ายบายฮะแนมน้ำด่างเราอีกเวลาละ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย นี่ สมัยต้องเด็กงัวกันเลยแล้วมันนี่ก็มา
โอ้ต้นไม้น้ำพิงอะตายไปแล้วยุบบ่ได้ถึกฝนเนี่ยถึกฝนถึกแดดดูโห บ่ได้ข่าวห่ม
ไม่เอากระตุกแตกหรือมือสะกุกนั่นแบบนั่นชื่อนี่ มันเงินเขา
เอาเมื่อแล้วตุกมันแตกมันใช้งานบ่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนขี้รักโทรศัพท์แม่ อุ้ยน่าสแกนได้มืออีกเว้ยเห็นแม่เฮ็ดได้ค่ะ สแกนอีก เฮ็ดได้ลูกละโทรศัพท์ โทรหาไผลูก
ใช่
โทรหาชายบอกอ่ะโทรดูโด ชายเออดู ชายมาหาพิงแน่ ฮัลโหล โดนไหม
บูฉันเลย
โด โทรหาบูดูดู
สร้างกันนะสร้างกันนะ
อืมใบไม้ติดมือเพิ่น โทรหาบูดูฮะ
โอ้ย
พิง โด ใช่ใช่ เออใช่ดูใช่
เขาชายเนี่ย
โทรหาพ่อตู้อยู่หน้าดูลูกแล้วเรียกงัว เดี๋ยวอมได้โทรศัพท์แม่
กินเขาว่ากินเขากันกันยัง
เฮ้ยช่องเบิ่งช่องคนดังเอ
อืม
อย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่หน้าลายไปเลยลูกโอ้ยเนาะ ใช้ใช้ใช้
เอออยู่ผู้อยู่พวกชาวผู้ผู้ผู้
เนี่ยนะปวดหมดบ่
ขณะเออ
โอ้บ่ได้แป้งมาคู่ใช่เนาะ
เอาแป้งมาคู่จะตายบ่โดด
หมด หมดลาย พิงตีไป
เฮ้ยกู
เอ้าอืมบ่เจ็บลูกหล่ะบ่เจ็บแม่ตีให้มันลูกมาเออ
ทำเอ็มให้ได้นี่
ตีลูกหล่ะตีตีให้เฮ็ดนี่บ่ เออถึงหูน่ะบ่ลูกบ่
อืม ตีด้วยนั่งตีด้วยเออ ยังอ่ะ
เจ็บหัวแล้วตับปุบลงมาแห้งเลย
ป้ามึงตีนี่นั่งอ่ะ
เจ็บเพิ่นเป็นไข่อะไร ให้นอนนะบ่นะนอนนะบ่เอ้าวันนี้
มันเจ็บแท้นี่
เอ้า
เอาอย่าลง
เอ้านอนนะบัดนี้
โอ้
อยากกินแม่มได้หน่อยนี่อยากกินแม่มได้นี่
น้องใหญ่แท้นี่
เอาบ่แม่มเอาบ่ นี่ ไหน ให้มีตู้ไว้ตู้จ้ามีตู้ไว้
มึงเลยเพิ่นเอิญน่ะ มึงเลยเพิ่นเอิญนะเอิญพิงบ่น่ะ
มีตู้เอาแม่ไม้ไป
อืม
ไหน
แกะได้บ่นี่
ไหน หืมใครลูกล่ะใช้ โอ้ใช้บังดูแม่บังดูเพิ่นเป็นไข่ช่วงก่อนนะเนาะเพิ่นไข่แต่เป็นตุ่มตุ่มเกิดขึ้นน้ำนี่ น้ำผาตีนเพิ่นหรือว่าผาเท้าเนาะแล้วนี่มันมันมันเพาะบัดนี่
แม่แม่
เอ๊ะอย่างนั้นนะแม่ตู้อยากกินแม่มันตรงนี้
ป้าเขามากินปะป้ากินปะ กินอูปะ ป้าเขานั่งกินในปะ ปะปะปะ บ่ว่า บ่เรื่องเรื่องลูกเบียดบ่นี่ เป็นเบียดบ่นะ
โอ้ บ่เบียดบ่
เบียดบ่
เฮ้ย สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วพิง พิงเกียวสิแล้วแล้ว
ตกด้วยนางเด้อ
แม่นแม่นบ่พอตัวนั้นบ่ได้แม่นได้นะ เบิ่ง <laughs> พิง สายลูกละสาย อ่ะเพลงแม่ดูเพลงแม่ดูเพลงแม่ดู เพลงแม่ดูแม่จะเอานมให้นี่ไว้กินว่านม โทรไปเลย แนมดังคนอยู่ มากอดกันได้รักกันเนาะลูกมารักกัน รักกัน ฮะ ยิ้มบานยิ้มบาน ยิ้มบานอะไรยิ้มบานนะ ใช้ปากน้ำพิงได้ใช้ปากน้ำพิงนะปากน้ำพิงอยู่ใช้ อืมปากน้ำผิงว่ะ เออใส่หูเลยใส่หูเลย
ใช้หูด้วยนะใช้หูด้วย ใช้หูด้วยหูด้วย
หูหน่อยๆได้หูหน่อยได้ห
นี่หูนี่หูนี่หูนี่
ู โอ้ย อีหล่าอยู่นำแม่ตู้เด้อบ่นี้เด้อแม่ไปเวียกเด้อ มันเป็นยับโทรศัพท์แม่อีกได้โอ้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลยไปเอาแต่โทรศัพท์แม่
ใช่นี่
อืม เออคนเด้อ เฮ็ดแบบนั้นลูกหลานอย่าเฮ็ดแบบนั้นแม่แม่เอาโทรศัพท์มาให้หน่อย ผู้เพิ่นไปเฮ็ดบักตะลุดได้
มาเหม็นมั้งมา
มามามาให้แมวลูกมาอืม
ไปน้องกินนมไปไปไป
เข้าไปกินแม่มปะ
กินแม่ปลาผงอูปะ
ปะ ปะปะปะ
มึงเนี่ยมุดป้ามุดอันนี้
เลย
มึงเนี่ยน่ะหลาย
ไปช่วยไปตู้ไปไปช่วยไปตู้ไปช่วยไปตู้ไปกินแม่มไป ไปกอดคอไปตู้ไปโอ้แล้วแล้วทำแม่อยู่นำไปสินะ
ไปมานะ
แม่อยู่นำแบบนี้น่ะแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปใช้นั่น
อืม แม่นไผไอชินบ่ ชินชินไปเลย ชินไปแล้วชินไปหาละป้าน้องพิงแล้ว น้องพิงก็อยากนอนแล้วน้องพิงตาติอยากนอนเด้อเด้อ เบิ่งค่ะค่ะ
หลายเถอะ
ก็เอาเอาอะไรมาใส่ก่อนเนาะ โดย อ่ะ เฮ้ย พอตู้โทรหาแม่ตู้แล้ว โมแม่นป่ะ อืมแน่แม่ตู้ไปป้าน้องพิงแล้ว เอาบ่อนอือ อือ ปะโอเคเพื่อนพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้หันว่าแม่ว่าโอเคอยากทุจ้าก่อนเด้อดูอย่าโหลดดูอุ้ยอุ้ย สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามทั้งช่องแม่น้องน้ำพิงเข้ามาโดยตลอดโดยสำหรับคลิปนี้ทั้งลูกพิงกะอยากกินแม่มแม่มแล้วอ่ะทุจ้าก่อนค่ะอยากกินแม่มนะงามๆหันหน้ามาหาแม่เดี๋ยวนี้โอ้ยตกแล้วลูก สบายดี สบายดีก่อนไว้ดูไว้ สบายดีงามๆก่อนดูไว้ สบายดีป้าดุง เออไม่เออเออไปเลยค่ะไปสบายดีป้าดุงงามๆก่อน หัวงามๆบ่ได้งามๆพอดี โดยแม่ตู้แม่มาแล้วทุจ้าแม่ตู้ไว้ เฮ้
จ้า จ้าไหมนะ
ทุจ้ากันทุจ้า
จ้า
เออเอามานอนมานี่หมอนบ่มีบัดนอนนอน
เนี่ย หมอเมื่อไหร่มาฮะ
นอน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  โอ้
เขาจะหัวฮะ
โอ้ไม่มาพี่มานอนพี่อย่ามาพี่ลูกอย่ามาพี่
ยังไปนะยังไป
อย่ามาพี่ อ่ะนอนนอนตั้งไปตู้นอนตั้งไปตู้ไว้
นอนเลยเนาะ นั่นลง
อ้าวหึมเออขาส่งอ้าวน้องหลานน้องน้องไปนอนได้เขาอยากให้นอนนะ
กินมันนี่กินกินกิน เขานอนไม่ได้หรอกเขาในไง เสียง บิน
เขาเป็นนางเอเนาะ โดย
จะนอนจะเข้า
ไปไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจะนั่ง
คุณพิง
บายบายบายเอาบายบายค่ะนะ
บ๊ายบาย อยากกินแม่มแล้ว โดยไปเลยเลยพ่อแม่พี่น้องพ่อกันคลิปหน้าเนาะโดย
มึงเลยนี่อ่า
สบายด
เลิกออกแล้วนางทำมันออกแล้วนี่
ี